ตัวนี้คือกล่องอุปกรณ์เสริมสร้างทักษะนะครับ การพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น Unplugged Coding สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน แบบฝึกทักษะ 4 ชุดนะครับ โดยใช้สีเข้ามาช่วยในการดูแบบฝึกทักษะนะครับ โดย แบบฝึกทักษะชุดที่ 1 จะใช้สีเขียวนะครับ แบบฝึกทักษะชุดที่ 2 ใช้สีเหลืองนะครับ แบบฝึกทักษะชุดที่ 3 จะใช้สีชมพูนะครับ และสุดท้ายแบบฝึกทักษะชุดที่ 4 จะใช้สีน้ำเงินนะครับ โดยอ้างอิงกับแบบฝึกทักษะนะครับ ที่1นะครับก็จะใช้สีเขียวนะครับ แบบฝึกชุดที่2นะครับก็จะใช้สีเหลืองนะครับ แบบฝึกชุดที่3นะครับก็จะใช้สีชมพูนะครับ และสุดท้ายแบบฝึกชุดที่ 4 ก็ได้ใช้สีน้ำเงินนะครับ โดยใช้แบบฝึกอ้างอิงนะครับ โดยใช้สีเข้ามาช่วย นะครับต่อไปเมื่อเรานักเรียนได้กล่องแล้วนะครับ ได้กล่องอุปกรณ์เสริมทักษะแล้วกับชุดแบบฝึกนะครับ ก็ให้นักเรียนเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ในชุด นะครับแบบฝึกในชุดในกล่องก็จะมีสีในซองนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่4นะครับชุดที่ 1 สีเขียวนะครับ ออกมานะครับมีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งมีด้วยกัน 10 ซองนะครับ อันนี้ชุดที่ 1 สีเขียวนะครับ สีเหลืองชุดที่2นะครับ สีชมพูชุดที่3นะครับและสุดท้ายเลยนะครับก็คือชุดที่4นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะมีด้วยกัน10 กิจกรรมนะครับ โดยแต่ละกิจกรรมก็จะมีชื่อบอกนะครับกิจกรรมที่1นะครับในส่วนของนะครับเรื่องการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลนะครับ แบบฝึกทักษะชุดที่ 1 ไปโรงเรียนกันเถอะก็จะมี แม่เหล็กนะครับเป็นชุดกิจกรรมเสริมนะครับเพื่อใช้กับแบบฝึกทักษะนะครับ ส่วน นะครับแบบฝึกชุดที่1นะ แบบฝึกทักษะชุดที่ 2 ก็ช่วยแม่ล้างจานนะครับตามใบงานรูปภาพประกอบนะครับ ก็จะมี ในส่วนของแม่เหล็กนะครับเพื่อเสริมสร้างทักษะให้กับนักเรียนนะครับ อันนี้คือแบบฝึกทักษะที่2นะครับ มีด้วยกัน 3 ชุดนะครับ ที่ 3 มีด้วยกัน 3 ชุด และสุดท้าย แบบฝึกทักษะชุดที่ 4 ก็จะเป็นเกมนะครับเป็น matching นะครับ Scratch เกมนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของนะครับแบบฝึกทักษะชุดที่ 1 ว่าต้องใช้ยังไงบ้างนะครับ